สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมามื้อนี้มาพ้อกันอยู่หน้าเฮียนหน่อยครับ บ้านนี้ฝนตกลมแห้ง มื้อนี้เลยมาตรวจเบิ่งว่ามีอีหยังเสียหายบ่ไปเบิ่งกันเลยครับ เห็นแล้วพี่น้อง โบ้ย ผลงานหมู่บ้านนี่ มาแล้วมาแล้ว เห็นผลงานแล้ว เบิ่งสายไฟพี่น้อง เบิ่งสายไฟหอดดินมับเลย ต้นน้ำสาลมใส่ เบ้ยผลงาน ฝนตกลมแห้งหมู่บ้าน แหม่ มุนอะยะเลยต้นไม้ ต้นน้ำสา ลมโพะสายไฟ สายไฟหอดดินมับเลย เป็นจังไดน้อบาดนี้ เข้าไปเบิ่งทางในพี่น้อง ด้านแรกเจอแล้วด้านแรก ต้นไม้ล้มใส่สายไฟ ทางในสิเป็นจังได เป็นจังไดน้อเถียงหน้าหน่อย เบิ่งต้น หญ้าเนเปียต้นนี้ล้มปูดินเลย มีอันใดเสียหายแน่นอบาดนี้เนาะ บักม่วงกะเอ้าบักม่วงกะบ่หล่นบักม่วงยังเหลือ ไว้มันสิหล่นเต็มดินบ่หล่น แต่ว่าลมแห้งคักเด้อพี่น้องว่านี่ผมขายขนมอยู่ตลาดลมแห้งแห้ง ฝนบ่ค่อยแห้งหรอกแต่ลมแห้ง มื้อนี้เลยออกมาเบิ่ง มีอันใดแน่ กระท่อมน้อยหลังนี้ยังยังเหลือ ยังยังอยู่ เถียงหน้าน้อย <laughs> โอ้ว่ามันสิไปกับลมแล้วยังอยู่ยังอยู่ดีดีดี เถียงหน้าน้อยยังอยู่ กระท่อมน้อยหลังใหม่ก็ยัง อืมยังยังยังกระท่อมน้อยหลังใหม่ก็ยัง หลังว่าท่านเสร็จนี่ บ้านนาเฮือนน้อยยังอยู่ เนี่ยข้อไก่คือเป็นจังซั่นบาดนี้ โอ้ข้อไก่หงายท้องพี่น้อง <laughs> ข้อไก่หงายท้องเลย บ่มันบ่มีไก่หรอกครับผมเฮ็ดคอกไก่น้อยไว้บ่มีไก่ดอกแต่เอาเก็บของ เก็บของไว้ในนี่บ่ แสดงว่าลมแห้งคัก ปีนท้องเลย ไปเบิ่งทางสาเบิ่งบัดมีหยังอีก โอ้ ต้น ต้นไม้ขาดเลยพี่น้อง โอ้ย ต้นไม้ขาดเลย โอ้ ลมแห้งอีหลีตัวนี้ โอ้ย เบื้องต้นไม้ขาดลงมาพี่น้องพี่ ง่าไม้ง่าบักใหญ่ขาดลงมาเลย นี่ต้นมัน โอ้ยผุนห้อยขาดลงมาสองงา โทษโทษโทษ คักอีหลีตัวนี้ เบื้องทางนี้เป็นจังไดบัดนี้ ต้นกล้วยแถวนี้ยังเหลือ โอ้กล้วยออกเครือแล้วพี่น้อง กล้วยออกเครือแล้วกล้วยปลูกใหม่พี่ไก่ ปลูกศึกษาใหม่ โอ้ยมันหยังพุ่นน่ะ โอ้ย หน้าข้างกันพี่น้องพุ่น หน้าข้างกัน สังกะสีกองเอเล่เลยพุ่น ต้นยูคาก็ลง ต้นยูคาก็ขาดลง เถียงหน้าเขากองเอเล่อยู่พี่ เบิ่งทางนี้เบิ่งบัดนี้ โอ้โห ต้นกล้วยต้นนี้ล้มเลยพี่น้อง ล้มเอ็ดเล่เลยเบ้ย ล้มไหมที่คักเช็คที่เนี่ยสิ ล้มเอ็ดเล่เลย โอ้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  มันกำลังสิออกปีซ้ำบ่ โอ้ยออกปีแล้วต้นพี่น้องนี่ เสียดายได้บัดนี้ นี่ ออกปีแล้ว โอ้โอ้โอ้ กำลังออกปี ล่มมา ล่มเลยพี่น้องเอ้ย ว่าท่านใดนอว่าท่านใดลูกซ้ำ นี่ลูกเพิ่นกำลังกำลังขึ้น โอ้ลูกกำลังขึ้น แม่เพิ่นมาล้มซ้ำ โอ้ลมแห้งเติบอยู่พี่น้อง แสดงว่าลมแห้งเติบอีหลีหมู่บ้านนี่ โอ้โหมันธรรมดาตัวนี้ บ้านพี่น้องเป็นจังไดแน่นอครับ บ้านผมลมแห้งอีหลีหมู่บ้านนี่ ดีหมู่บ้านผมบ่ได้มาหน้าขันมาหน้าสิอยู่จังไดบุนี่ลมแห้งคัก หมู่บ้านไปขายขนมขายขนมกับ โต๊ะขนมกับปีนความปีนหงายแซวใส่อยู่ฟังกันอุตลุดเลยหมู่บ้านนี่ แม่ค้า ยุ่งกันเลย บ้านพี่น้องลมบ่น้อ แต่ว่าก็ยังดีอยู่ เฮียน้อยละงามบ่เป็นหยังแข็งแรงดีผมยึดน็อตไว้ ผมใส่น็อตไว้ดี ของตอนนี้ก็น็อตข้างบนผมก็น็อต ข้างล่างนี่ก็น็อต ข้างบนก็น็อต คันตะปูก็สงสัยอยู่เด้อข้างบนนั่น อันนี้ผมยึดน็อตอย่างดีเลย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ พอกันเท่านี้แหละพี่น้อง รายงานสภาพ ฝนฟ้า ว่านสู่พี่น้องฟัง ก็คงสิมี งวดนี้ละงวดเดียวเนี่ยต่อไปก็อาจสิเป็นฝนปกติธรรมดา ส่วนหลายละมันก็มักสิเป็นหัวปีแบบนี้ละทุกปีละครับ แต่ว่าบางปีก็รุนแรงบางปีก็บ่รุนแรงแต่ว่าปีนี้รุนแรงเติบอยู่ เอาคลิปหน้าค่อยพ้อกัน สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนนะครับเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจซอยผมต่อไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนจะไข่จะเก็บจะจน ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันคลิปนี้ สำบายดีสวัสดีครับ